สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนออนอนงค์เลี้ยงเดี่ยวไม่พึ่งสินสมรสน้องอองตองและน้องอองรีลูกชายของอรอนงค์ ปัญญาวงศ์นางสาวไทยคนที่สามสิบของไทยกับอดีตสามีชินวุฒิอาวกุลวันนี้ทีมงานมีภาพน่ารักน่ารักและประวัติของน้องทั้งสองมาให้ได้ทำความรู้จักกันครับบอกเลยว่าถอดแบบความน่ารักมาจากคุณแม่เต็มๆด้านชีวิตความรักอรอนงค์สมรสกับนายชินวุฒิอาวกุลปัจจุบันเป็นอดีตสามีมีลูกด้วยกันสองคนชื่อน้องอองตองและน้องอองรีโดยลูกชายคนโตมีชื่อว่าอาคิราอาวกุลหรือน้องอองตองส่วนลูกชายคนเล็กมีชื่อว่าชยนอาวกุลหรือน้องอองรีปัจจุบันทั้งคู่เรียนอยู่ที่โรงเรียนสาธิตแห่งมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตกำแพงแสนศูนย์วิจัยและพัฒนาการศึกษาโดยออนอนงค์เผยว่ามีความสุขในการใช้ชีวิตมากขึ้นและส่วนลมหายใจที่เหลืออยู่ขอทุ่มเทให้กับลูกชายอองตองและอองรีพร้อมสารภาพรับห่วงลูกชายมากถึงขั้นไม่ยอมให้มีแฟนจนกว่าจะเข้ามหาวิทยาลัยถามว่าเหงาไหมทุกวันนี้เจ้าตัวตอบว่าไม่เหงาค่ะด้วยความที่เราโชคดีที่เราก็ยังมีงานในวงการบันเทิงผู้ใหญ่ได้ให้ความเอ็นดูเราอยู่ให้งานเราทำเรายังดูแลลูกทำร้านเสื้อผ้าชื่อแบรนด์ออนอนงค์เป็นเสื้อผ้าสวมใส่ง่ายๆสบายๆมีหน้าร้านอยู่ที่ตลาดบองมาเช่มันก็เลยทำให้เราไม่ได้อยู่นิ่งแล้วมีเวลาว่างๆจะเหงาก็มีใครไม่ได้เพราะว่าลูกชายห่วงมากคนเล็กคือห่วงมากเพราะเราถามเขาว่าถ้ามีผู้ชายเข้ามาจีบแม่ได้ไหมเขาตอบเราเลยว่าไม่ส่วนคนโตเขาจะแนวมีเหตุผลถ้าเขามาดีก็ลองคุยคุยดูถามว่าแล้วจริงๆแล้วมีคนมาจีบไหมเจ้าตัวตอบว่ายังไม่มีค่ะเพราะด้วยความที่เราเป็นคนนิ่งๆแบบนี้คนก็เลยไม่กล้าเข้ามาถามว่าเป็นคุณแม่ที่รักลูกมากช่วงนี้ถามว่าเป็นคุณแม่ที่รักลูกมากช่วงนี้ลูกบอกว่าอยากจะเป็นเชฟทำทุกอย่างเพื่อเก็บเงินให้ลูกได้เรียนเจ้าตัวตอบว่าประมาณนั้นค่ะเพราะเรารู้ว่าการไปเรียนเชฟจะต้องใช้พอสมควรในการเรียนการฝึกทำเองที่บ้านมันก็ต้องมีการลงทุนทุกอย่างมันก็เป็นเม็ดเงินก็จะบอกลูกเหมือนกันว่าถ้าเราตั้งใจจะทำถ้าเราสามารถทำได้ด้วยตัวเองมันก็จะเป็นสิ่งที่ดีบางครั้งก็ให้เขาเก็บค่าขนมอะไรของเขาเองด้วยเวลาจะซื้ออุปกรณ์เราก็จะบอกลูกว่าลูกออกเครื่องหนึ่งแม่ออกเครื่องหนึ่งนะลูกก็จะให้รักของของตัวเองด้วยถ้าแม่ซื้อให้หมดเลยลูกเขาก็จะไม่มีความภูมิใจหรือรักของสิ่งนั้นๆเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวแล้วมีลูกยิ่งต้องมีความสุขกับลูกให้มากต้องมีสุขภาพที่ดีในการดูแลตัวเองดูแลลูกท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก ท็อปนิวส์รูม ดอท อินโฟ ขอบคุณครับ